สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับการทำนายรักในเดือนธันวาคมกับอาจารย์ปานชีวา Miss Angel Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทย ดูซิว่าสำหรับเดือนธันวาคมนี้ความรักของแต่ละราศีจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะค่ะ ดวงความรักสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เรามาดูกันซิว่าสำหรับคนมีคู่นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ Adventure ค่ะ คนมีคู่ของชาวราศีเมษนั้น ดูถ้าว่าช่วงนี้น่าจะได้เดินทางผจญภัยด้วยกัน ได้ล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกัน เพราะสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ความรักสำหรับคนสองคน และตรงนี้แหละค่ะ จะทำให้ในอนาคตต่อไปนั้นเราได้มองกลับมาตรงนี้แล้วก็ให้เราระลึกถึงว่าเราเคยร่วมทำสิ่งดีๆ ร่วมทำสิ่งที่ต้องมีความพยายามไปด้วยกันเนี่ย ตรงนี้ทำให้ความรักยืนยาวได้ง่ายมากเลยล่ะค่ะค่ะ และสำหรับท่านที่อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องความรักในเดือนธันวาคมเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ให้กดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก ท่านก็จะได้ทราบเกี่ยวกับความรักของท่านว่าจะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดมานะคะ